เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlan กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับได้รับ request จากเพื่อนๆมาหลายคนมากๆครับ เกี่ยวกับระบบการตีบวกภายในเกม แต่ใน part นี้เราจะไม่ได้มาตีบวกให้ทุกคนดูนะครับ แต่ผมจะมาพาเพื่อนนะครับไปหาหินตีบวกกันครับผม ซึ่งหินตีบวกในที่นี้ครับบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่าต้องใช้ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวก ป้องกันการแตกตอนบวก สิบสอง และที่สำคัญสามารถนำไป craft เลื่อนขั้นไปบวก สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ในอนาคตได้อีกด้วย ซึ่งสามารถฟาร์มหาได้จากไหน และวิธีการได้รับเนี่ยมีทางไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำ และคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะไปฟาร์มหินตีบวกนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับระบบการตีบวกแบบคร่าวๆของตัวเกม Crystal of Atlan กันหน่อยละกันครับสำหรับวิธีการตีบวกภายในเกม Crystal of Atlan เพื่อนๆสามารถมาที่ปรมาจารย์ช่างตีดาบได้ โดยพี่ไปฟังก์ชันของการตีบวกเนาะสำหรับการตีบวกครับตั้งแต่บวกหนึ่งจนถึงบวกสิบเนี่ยมันสามารถติดแล้วก็มีแตกได้ตามเปอร์เซ็นต์แต่จะไม่มีการลดระดับขั้น หลังจากที่เราตีบวกสิบเป็นต้นไปครับทุกครั้งที่เราตีบวกเกินนั้นมามีโอกาสสำเร็จอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเราตีล้มเหลวเนี่ยมันจะลดระดับการตีลงมาหนึ่งขั้นในกรณีที่เราบวกไป สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยถ้าเราตีแตกตอน สิบสอง มันจะลดมา สิบเอ็ด ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะต้องทำการตีบวกไปใหม่อีกรอบ ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถหาใบตีบวกเลื่อนขั้นไป สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้เลย เพราะตัวเกมจะมีการจัดกิจกรรมแจกการเติมนะครับ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ครับตัวเกมยังมีใบกันแตกให้กับเราด้วย ซึ่งสำหรับใบกันแตกครับเพื่อนๆสามารถมา craft ในหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีใบแบบนี้ที่จะเป็นการกันแตกอุปกรณ์ที่บวก สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ จะไม่ลดระดับครับ เราสามารถเอามาตีเพื่อขึ้นเป็น สิบสาม ได้ พอขึ้น สิบสาม ไป สิบสี่ สิบห้า ครับ มันก็จะมีใบกันแตกของ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ใบนี้ก็จะเป็น สิบแปด สิบเก้า แบบนี้โดยประมาณนะครับ ซึ่งการที่เราจะทำพวกนี้ได้ครับ เราจะต้องมีวัตถุดิบไว้ทุกคน วัตถุดิบในที่นี้ก็คือน้ำยาเร่งการตีบวกเข้มข้น แล้วก็น้ำยาเร่งการตีบวก ซึ่งพวกนี้แหละครับ เป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องใช้ในการตีบวก ซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือทอง ส่วนทองเนี่ยเราจะไม่ขอพูดถึงนะครับ ผมเคยทำคลิปวิธีการหามาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูรับชมคลิปอื่นๆเพิ่มเติมในช่องของเราได้เลย สำหรับวิธีการหาวัตถุดิบพวกนี้เราสามารถหาได้จากจุดไหนกันบ้างครับ ขอเริ่มในส่วนแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนไปที่ร้านค้า สำหรับร้านค้าครับก็จะมีในส่วนของไอเทมใช้งานในกรณีที่เพื่อนๆมีเพชรเยอะนะครับเพื่อนๆสามารถเอาเพชรเนี่ยมาซื้อได้เลยคือใครแบบเป็นสุลต่านคือว่ามีเงินนะครับสามารถใช้เงินแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้นะมีขายนะซื้อได้ไม่จำกัดครับตามเพชรที่คุณมีนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเร่งตีบวกหรือว่าน้ำยาเร่งตีบวกแบบเข้มข้นอันนี้ซื้อได้แต่ถ้าเราเป็นสายฟรีครับเราสามารถไปแลกในส่วนของร้านค้าได้นะสำหรับร้านค้าก็จะมีให้เราแลกเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนการต่อสู้ แลกได้เดือนละหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งชิ้นนะตรงส่วนนี้ก็สามารถมาแลกได้พวกนี้ก็จะมีบางอันให้เราแลกนะครับผมนี่เห็นไหม มีน้ำยาเร่งให้เราแลกด้วยนะครับพวกนี้ก็จะมีให้ เราแลกนะครับขีดจำกัดต่อบัญชีก็ขึ้นอยู่ว่าคุณมีแต้มหรือเปล่าแต่ถ้าใจดีถ้าใครยังไม่ถึงสิบสองครับก็สามารถเลือกใบบวกไปเลยแบบง่ายๆเลยแล้วก็ไปใช้ใบพวกนี้หรือว่าน้ำยาเร่งพวกนี้ต่อจะทำให้เราสามารถบวกได้ง่ายและในกรณีที่เพื่อนๆเล่นหลายตัวละครครับคุณจะมีในส่วนของคริสตัลความทรงจำสามารถนำมาแลกได้นะครับห้าครั้งต่อบัญชีนั่นเองแล้วก็จำกัดต่อเดือนนะครับหลังจากเริ่มเดือนใหม่เรื่อยๆเราก็สามารถมาแลกจากจุดนี้สะสมไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับจุดต่อมาครับจุดที่สามที่เราสามารถแลกได้นะครับคุณจะต้องไปที่ร้านค้าตรงนี้กันก่อนนะครับผมนี่เจ้าหน้าที่สมาคมร้านค้านะครับในร้านค้านี้ก็จะมีให้เราแลกเช่นเดียวกันครับเลื่อนมาข้างล่างครับนี่ศิลาโอนย้ายก็มีครับใบบวก แปดถึงสิบสอง ครับเลเวลหกสิบนะครับน้ำยาเข้มข้นก็มีให้แลกนะครับนี่มีใบการันตีก่อนที่เราจะแลกได้ครับอย่าลืมที่จะบริจาคกันก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะต้องเอาคะแนนกดไลค์และเมื่อเรามีคะแนนกดไลค์แล้วนะครับก็เอาคะแนนนี่แหละครับมาทำการแลกนะครับผมนี่ก็จะเป็นความสำเร็จแบบนี้นะฮะฟินเน่ได้อีกแปดสิบก็สะสมไปเรื่อยๆครับใครที่ทำการบริจาคแบบนี้เรื่อยๆตั้งแต่เริ่มเกมเปิดมาหรือว่าเริ่มเล่นเกมนี้มาครั้งแรกเนี่ยก็จะบอกเลยครับว่าคุณจะได้รับทรัพยากรหรือว่าเหรียญฟินเน่ในการเอามาแลกของในร้านค้าตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับ จุดต่อมาที่เราสามารถทำได้ครับให้ทุกคนกดที่รูปดาบไขว้นะครับผมแล้วก็ไปที่คำว่าท้าทายท้าทายแรกครับขอพูดถึงกันก่อนเลยนะครับนั่นคือ สนามประลองสำหรับสนามประลองครับมันก็จะมีการจัดอันดับไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่รอบคัดเลือกนะครับคัดออกเลื่อนขั้นรอบชิงแชมป์ซึ่งแต่ละรอบที่เราผ่านหรือว่าคืบหน้าครับคุณเห็นอันนี้ไหมครับนี่น้ำยาเร่งการตีบวกนะครับผมเราสามารถได้รับจากจุดนี้กลับมาด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ ดีมากๆนอกจากจุดนี้แล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของการทดสอบเจ้าสังเวียนนะครับซึ่งไอการทดสอบเจ้าสังเวียนเนี่ยมันจะเป็นการจัดปาร์ตี้แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆครับซึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ชั้นที่ประมาณสามร้อยสามนะทุกคนซึ่งของรางวัลในแต่ละชั้นที่เราผ่านไปครับมันก็จะมีหินตรงนี้นะครับเห็นไหมน้ำยาเร่งทรัพยากรอื่นๆซึ่งน้ำยาเร่งเยอะมากทุกคนขยันหน่อยบอกเลยคุ้มแน่นอนมีใบบวกสิบสามให้บวกสิบสามคือแบบ มีเยอะนะครับของรางวัลที่ตัวเกมแจกแล้วมันเป็นแบบน้ำยาเร่งตีบวกแบบเข้มข้นซึ่งมันเป็นอะไรที่เราใช้งานบ่อยมากๆครับ เอามาบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่มการตีบวกให้เป็นสองเท่าแล้วก็เอามาคราฟตอนไว้บวก สิบห้า สิบหก อะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างคุ้มมากๆในส่วนนี้ก็ถ้าใครแบบมีตี้นะครับมีเวลาในการลงผมก็แนะนำว่าควรลงเก็บตรงส่วนนี้กันด้วยนะครับผมส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นการดวลเชื่อมสัมพันธ์ สำหรับดวลเชื่อมสัมพันธ์ครับมันจะมีตั้งแต่แบบทั่วไปจนถึงกระทั่ง Elite นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เล่นเกมนี้แรกๆครับผมก็แนะนำว่าให้ลงทั่วไปก่อนเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของใบตีบวกใช่ไหมครับแต่การตีบวกในส่วนนี้มันจะมีการจำกัดเลเวลในการใช้งานสำหรับใบนี้ใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นสายป้องกันไม่เกินเลเวลสามสิบห้ามันไม่สามารถใช้อุปกรณ์ที่สูงกว่านี้ได้นะฮะก็สามารถใช้ไปก่อนได้เลยแล้วเมื่อคุณมาในส่วนของระดับ Elite ครับมันก็จะมีพวกน้ำยาเร่งอันเนี้ยค่อนข้างง่ายครับก็ทำการไต่ต่อสู้แล้วก็เอาใบพวกนี้ไว้ได้อันนี้คือจะเป็นของรางวัลที่เราจะได้จากการดวลเชื่อมสัมพันธ์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับทุกกิจกรรมที่เราทำทั้งหมดครับมันจะมีการจัดลำดับ ranking เพื่อนๆสามารถไปดูในส่วนของอันดับชาร์ตได้สำหรับลำดับ ranking นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ผมอยู่อันดับหนึ่งเนี่ยผมได้อะไรของการอยู่ top เซิร์ฟบ้างซึ่งการอยู่อันดับหนึ่งครับหลักๆเลยนะครับไปอยู่ที่ท้าทาย Elite นะครับแล้วก็ไปที่ดวลเชื่อมสัมพันธ์ครับกดที่ของขวัญครับนี่อันดับแรกครับคุณจะได้รับฉายาแรกๆแน่ๆนะครับแต่มันจะเป็นฉายาแบบจำกัดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแบบเดือนต่อเดือนเนาะหลังจากจบปุ๊บมันก็จะมีคนใหม่ที่อันดับสูงกว่าเนี่ยมาแทนที่แต่สิ่งที่เราจะได้ครับนั่นคือทองที่สามารถไปขายได้แล้วก็ น้ำยาเร่งตีบวกเข้มข้นกับตีบวกปกติไอเนี้ยคือเราได้แน่นอนตาม ranking แล้วก็ถ้าเราติด top สองร้อยเนี่ยยังไงเราก็ได้ครับซึ่งแต่ละกิจกรรมหรือว่าแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้แตกต่างกันนะเพื่อนๆสามารถมาดูได้ว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเราอยู่อันดับของจุดนี้เราจะได้อะไรบ้างไอเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะผมก็เลยมองว่าเอ้ยถ้าใครที่แบบ active กับเกมก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้แล้วก็ในส่วนของ ranking พี วี พี ก็จะได้ของรางวัลเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในส่วนของน้ำยาเร่งเสมอไปนะของรางวัลอื่นๆที่เราได้ใช้งานจริงๆหรือว่าสำคัญจริงๆเนี่ยเห็นไหมมันก็สามารถได้รับจากการจัดอันดับ ranking กันได้นะครับผมนี่ใครที่แบบมีเวลาหรือว่ามีตี้ประจำผมแนะนำว่าควรทำพวกนี้ไว้นะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆกันในส่วนนี้ อย่างต่อมาครับผมนั่นก็คือการหากิลอยู่สำหรับการหากิลนะครับหรือระบบกองเรือนะครับหลักๆแล้วนะครับของรางวัลที่เราจะได้นั่นคือจากการที่เพื่อนๆนะครับลงในส่วนของกิจกรรมของกองเรือนะครับที่เป็นศึกชิงเหมืองนะครับผมเห็นไหมศึกชิงเหมืองเนี่ยเราจะมีในส่วนของน้ำยาเร่งการตีบวกมาให้ด้วยแล้วก็ การลงบอสในช่วงหนึ่งทุ่มนะครับมันก็จะมีของรางวัลต่างๆมาให้กับเรานะครับผมแล้วก็แต่ละอันที่เราผ่านไปถึงเนี่ยมันจะเป็นการเก็บสะสมความสำเร็จนะครับแล้วก็จะได้รับของรางวัลจากจุดนี้เพิ่มเติมหลักๆแล้วจะเปิดตอนหนึ่งทุ่มจนถึงประมาณ เที่ยงคืนนะครับในส่วนของลงเหมืองอ่าในส่วนของเนี่ยดันดันกิวนะครับผมแล้วก็ ศึกรวมพลทรงพลังก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับผมก็แบบไปหาแบบของรางวัลจากจุดนี้ได้นะครับเห็นไหมมีใบกาชามีในส่วนน้ำยาเร่งการตีบวกให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เราสามารถได้รับไป ส่วนต่อมาครับนั่นก็คือกิจกรรมเช็คชื่อในแต่ละวันนั่นเองสำหรับกิจกรรมเช็คชื่อของตัวเกม Crystal of Atlan ในแต่ละสัปดาห์หรือว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีของรางวัลที่แตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของรางวัลที่เราได้ใช้งานทั้งหมดนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นพวก ใบรับรองการล่านะครับกระเป๋าขยายช่องนะครับในส่วนของวงจรและก็ที่สำคัญ มันก็จะมีน้ำยาเร่งการตีบวกให้กับเรานั่นเองสามารถแชร์ร่วมกันได้แต่ในส่วนของการเช็คชื่อเนี่ยมันรวมทั้งบัญชีนะครับมันไม่สามารถรับแยกได้ของขวัญจากซานะก็เช่นเดียวกันครับก็มีโอกาสได้ใบบวกสิบสามหรือ น้ำยาเร่งตีบวกตรงส่วนนี้นะครับ ต้นไม้อธิษฐานก็ได้นะ อยากได้ส่วนไหนก็ไปลองอธิษฐานดูครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ของที่เราต้องการด้วยนะครับ อัปเกรดเสบียง อันนี้จะเป็นตามเลเวลของเรา แล้วก็เหรียญฟิตเนสที่ผมบอกไปข้างต้น และอย่างสุดท้าย นั่นก็คือการสุ่มกาชา สำหรับการสุ่มกาชาครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะสามารถได้รับในส่วนของใบตีบวกและก็น้ำยาเร่งได้ โดยที่ถ้าเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงล้ำค่าครับ มันก็จะมีของรางวัลให้ นี่กดไปเลย มันจะมีใบบวกตั้งแต่ สิบสาม จนถึง สิบสี่ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น rank A เนี่ย มันจะมีโอกาสได้ใบนี้ครับ ซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ที่จะมีโอกาสติดบวก สิบสาม อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสติดบวก ห้า อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางใบมันไม่มีนะเว้ย แล้วก็จะมีน้ำยาเร่งเห็นไหม มีน้ำยาให้กับเราด้วย ส่วนใหญ่เขาก็จะมาฟาร์มน้ำยาจากจุดนี้กันนั่นเอง ในกรณีที่เราแบบมีกาชาเยอะๆ อยากสุ่มกาชา แล้วก็ได้ตัวละครกาชามาพัฒนาตัวละคร และที่สำคัญมีโอกาสได้รับใบตีบวกกันด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มกันดีกว่า ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะได้ อันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นระดับ S ซึ่งมันจะมีโอกาส random สี่ ชิ้นนี้นะทุกคน ถ้าได้ใบบวกสิบสี่ ก็ไม่แย่นะ แต่อยากได้พานะดีกว่า อันนี้มัน Limited Edition มากกว่านะครับ กดไปเลย สีทองไหม ปึ้ง ปักลงไป อ่า สีม่วง อันนี้คือได้ rank A นะ แล้วก็เราก็จะได้ใบมา เห็นไหมครับ นี่เป็นแบบหินเร่ง สองชิ้นนะครับผม อันนี้ก็สุ่มไป เอาได้เพิ่มด้วย เพราะบอกว่าวันนี้จะมาสอนหาหิน โอ้โห แล้วหินมารัวจัด <laughs> พอบอกว่าจะสอนหาหินแล้วคือแบบหินมารัวมาก ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็แต้มที่เราได้นะครับ เราก็สามารถไปแลกเพิ่มเติมได้นะครับ จากจุดนี้เห็นไหม มีให้เราแลกเพิ่มเติมถ้าใครอยากได้ส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวอยากได้ในส่วนของแบตเตอรี่พลังงานไม่พอก็แลกได้ ของต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะว่าเราจะแลกอะไรจากร้านค้ากิจกรรมต่างๆ ภายในตัวเกม Crystal of Atlan นั่นเอง เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็สามารถฟาร์มหาหินตีบวกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าหินตีบวกเนี่ยได้มาเยอะมากๆ แต่ในส่วนนี้ครับอยู่ที่ดวงเพื่อนๆในการตีบวกนะครับผมว่าเอ้ยเราจะสามารถตีบวกไประดับที่สูงกว่านี้ได้หรือเปล่า ในส่วนนี้ก็ขอให้ตีบวกให้ติดกันด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็จะตีดีไหมหรือว่าพอดีผมว่าบวกสิบสามผมก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามีเยอะๆเมื่อไหร่ มีทองมหาศาลเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาตีบวกไป สิบห้า กันสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ